ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทยนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วในขณะนี้ จากการวิเคราะห์ข้อมูลของอุตุนิยมวิทยาพบว่าสภาพอากาศของประเทศไทยตอนบน ในช่วงนี้เข้าเกณฑ์ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยา ใช้พิจารณาการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิต่ำสุดของประเทศไทยตอนบนนะคะ จะลดลงอย่างต่อเนื่อง และอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาว โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดได้ถึงต่ำกว่า 23 องศาเซลเซียส เกือบทั่วพื้นที่ ลมระดับล่างที่ความสูงประมาณ 100 ถึง 3,500 เมตร ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออก ซึ่งเป็นลมที่มีความเย็นจากประเทศจีน พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยนะคะ ตอนบน และลมระดับบนที่ความสูงประมาณ 5,000 เมตรขึ้นไป ได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตก ปริมาณและการกระจายของฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ และเข้าสู่ฤดูหนาว จะหนาวเย็นขึ้นนะคะ อากาศจะต่ำลงในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 และคาดว่าจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เกษตรกรควรดูแลผลผลิตที่อาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำค้างแข็ง รวมทั้งขอให้ทุกท่านวางแผนที่จะเดินทาง และดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปในระยะนี้ด้วยนะคะ